วิ่งไป หนึ่งสองลบลบลบอุ้ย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  อุ้ย เอ้ยลบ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 โอ้โหเยอะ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  หมดกัน ของที่เรามี ลบไป โอ้ย ลบไปอืม เอาเลยครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะฮะอย่าลืมพบกับเกม State of Decay ครับผมดูหน้าหนุ่มคนนี้เลย <laughs> หน้านี่อ้วนอย่างกับเด็กเลยนะฮะโอเค เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตัวสักหน่อยครับผมเอา คนอื่นมาเล่นดีกว่านะครับผม รู้สึกแต่ละคนนี่นุ่มม่อมไปนะ คนนี้ยังพอไหวอยู่ใช่ไหม เยี่ยม ตอนนี้เรายังไม่มี quest อะไรนะ เดี๋ยวผมคิดว่าเราต้องไประเบิด อ่าโอ้โหมีบ้านโจตรงนี้ด้วย ผมว่าได้มันแล้วครับเพื่อนๆ เอาวะ เราเจอบ้านศัตรูแล้วครับผม เราจะทำยังไงดี ในการต่อสู้กับบ้านศัตรู ผมมีวิธีอยู่นะฮะ โดยการใช้บ้านเหล็กนะผม ในการอุ้ยบ้านเหล็ก เฮ้ย กระสุนไม่มีครับผม งามไส้แล้ว บาเลตผมไม่มีกระสุน เราก็ต้องเว้นไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราต้องเว้นหาบ้านแดงดีกว่าครับเพื่อนๆระหว่างนี้ เพราะว่า ถ้าเราไม่ต้องเว้นหาบ้านแดงเราก็ไม่รู้นะว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างเนาะ จัดไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยค่อยๆค่อยๆไป ไปตะเวนหา มี quest มาเหรอหรือยังไง ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราค่อยดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ เดินทางไป ชีวิต <laughs> ประตูนี่ก็รถคันนี้มันต้องใช้ในพื้นที่นี้แหละนะฮะ ถ้าใช้ในพื้นที่อื่นนี่คือแบบ อาจจะไม่ค่อยดีเท่านะแต่ว่าสำหรับพื้นที่แบบนี้รถอย่างเงี้ยเหมาะนะผม ผมส่องดูจากบ้านแถวนี้แหละ ก็ตรงนี้ก็จะมีพวกอาหารใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปค้นหาสักหน่อยดีกว่า จะได้มีอาหารกินบ้าง ฝั่งนี้ล็อก
Locked up tight.
เออโอเคฝั่งนี้เปิดนะฮะ
No, I was hoping we'd have more company.
<laughs> อีกฝั่งหนึ่งล็อกแต่ฝั่งนี้เปิด เก็บให้หมดอย่าให้เหลือ เยี่ยมได้น้ำมันมาด้วย เข็มจำเลย โอ้โหซอมบี้ด้านหน้าพึบเลย ผมต้องปะทะพวกมันว่ะ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย แหมจังหวะตบทีไรกระตุกทุกที หืม หืมนั่นไงนั่นไง นั่นไง อืม หืมอุ้ยอุ้ยโดนเลย นี่อ่ะ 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 อะไรครับหืมหืมหืมนี่ไง มานี่เลยเตะเข้าให้เตะไข่ด้วยทีนี้ จับปาดเรียบร้อย
I should probably take a break before I fall over.
ไม่เหลือเลย ไปทางอื่นต่อไปสังเกตที่อื่นต่อครับผม ด้านล่างมีไหมไม่มีนะ ตรงนี้มันปั๊มน้ำมันนี่หว่าเออเออต้องแวะต้องแวะ ไหนๆก็ต้องแวะเอาของสักหน่อยแล้วกันตรงนี้ ปั๊มน้ำมัน มันต้องมีน้ำมันสิ มีไหมเนี่ย อ้าว ตรงนี้ไม่มีนะ เฮ้ยซอมบี้เหรอมาเนี่ย นี่ไงนี่ไง เคลียร์ไหม ได้ของแจ่มมา ได้ของดีมา อีกที่หนึ่ง
Huh, this might be useful.
เยี่ยมเล ยเอาไปเก็บท้ายรถ ของจำเป็น เฮ้ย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  อะไรหืมหืม สุดยอด หัวระเบิดเลย ไปครับ ลุยต่อนะฮะ ซอมบี้กรีดว่าไง เราไม่อยากชนนะ ตรงนี้มีแน่นอน ผม confirm เลยน่าจะมีประมาณหนึ่งตำแหน่งหรือสองตำแหน่งนี่แหละ มีไหมวะถ้าไม่มีนี่เสียฟอร์มเลย เอ้าไม่มีเว้ยเฮ้ย เอ้า ผิดคาดนะผมปกติมันจะมีนะ ไม่มีทั้งนั้นรอบนี้ เอาสวัสดีเพื่อนอุ้ยโดนเลย อือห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 ือ เรียบร้อย ยังไม่เคลียร์นะยังมีอีกยังมีอีกว่าไงเพื่อน หืมลงไป สวยมาเนี่ยปอกกระบาลไป ถีบ ฟาร์มเด็กสักนิดนึง
This'll slow me down.
อะไรครับหืม เฮ้ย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 เรียบร้อย
Nothing more to find here.
อุ้ยเหล็กสองถุงเลยว่ะ ที่นี่
Let's go.
ยังแจ่มเลย เราเก็บของได้เยอะมากเลยตอนเนี้ย พวกเหล็กนะ โอ
I'm gonna need a lighter load soon.
้ ได้ mod มาผม mod เทอร์โบ ผมจะปีขึ้นมาเหรอฮะ ได้เหล็กเพิ่มอีกนะฮะถุงหนึ่ง ปาดเข้าให้ เรียบร้อย ได้เหล็กเพิ่ม ตอนนี้เหล็กทั้งหมดมีทั้งหมดสามถุงแล้ว หลังนี้ก็น่าจะแบบน่าจะได้เพิ่มนะ ตรงนี้มีอะไรไหม มีมอสอันนี้ไม่เอา มาเข้าไปดูตรงนี้ดีกว่า
Yep, it's a freak.
เอาวันนี้เพื่อนเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัดมุมอัดมุม โอ้ยอุ้ยโบลเดอร์โอ้โห
Cloud.
อะไรวะเนี่ ย
I gotta rest.
แม่งเอ้ย อืมอืมอืม โดดมาโดดมาให้หมด เอาสิเอาสิ มายังนี่อ่ะนี่อ่ะ โดดมาอือ อืออือเรียบร้อย โอ้ย
Found a few more of them.
อุ้ยโอ้โหติดเชื้อแน่อย่าเพิ่งเพิ่ง สแกน ยังไม่จบอีกเหรอหืมหืมยังไม่จบอีกหรือ ของเต็มนะตอนนี้ ได้หนังสือมาเอามาทำไมวะเนี่ย
Well, we found everything we can possibly find.
ผมว่าเราต้องกลับบ้านก่อนดีกว่านะฮะเอาของที่ได้มาทั้งหมดไปเก็บก่อน คือตอนนี้คือแบบ ของเยอะมาก ไปเอาเฮ้ยติดอีก อ่ะลงตรงนี้ก็ได้อืมกระแทกต้นไม้ไป ไป let's go ซอมบี้กรีดว่าไงเพื่อน นี่อย่าฟาดเข้าหน้าให้ <laughs> โดนเต็มๆเลยฮะโดนประตูฟาดหน้า ไป เออดิบดี เฮ้ยตรงนี้ต้องมีของแน่ๆ ต้องค้นหาหน่อย โอ้โหกระสุน ซอมบี้มาพึบเลย มาขึ้นรถขึ้นรถก่อนเดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อยมาเอา มา กลับบ้านก่อนนะครับ ขึ้นทางนี้เลย ขึ้นได้ไหมอือหือสุดยอด ถือว่าการขึ้นแม่นยำมาก เท่เท่ ปึ๊บ โอ้โหดิฟสวยงามมาก มา เอาของไปเก็บให้หมด ปึ๊บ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  โอ้โหเหล็กถึงกับเต็มเลยครับผม ไปเก็บให้หมดนะฮะ ผมว่าถ้าเหล็ก เหล็กเราเต็มแบบนี้นะเราต้องอัพทั้งหน่อยผมว่า อัพไม่ได้นะผมตรงนี้ งั้นเดี๋ยวเราเพิ่ม เอาไงดีวะ อัพเลยดีเอ่ออัพบ้านได้ไหม ได้อยู่นะ อ่ะอัพเล่นๆไปก่อนแล้วกันนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูต่อนะผม ข้างหน้านี่มีของให้เก็บอยู่นะตรงกลางถนนนะมีน่าจะมีพวก กระสุนแล้วก็อาวุธนะฮะ เป็นสิ่งที่น่าเอาเลยนะตรงนี้ ต้องจอดแวะสักแป๊บ ซอมบี้อาจจะเยอะหน่อยนะ เพราะเราต้องรับมือพวกซอมบี้ทั้งหมดนี้ ได้มาแล้ว พยายามเก็บให้ได้เยอะที่สุดนะฮะได้ปืนมา นี่แหละคือของสำคัญเลย เก็บมาให้หมด โอ้ลูกดอกนี่อืมอืมหลบไป ทิ้งเราไปก่อน อืม อืมอืมลงไป มาเนี่ยอืมสวย สวยอือเป็นไงกอกระบาล โอ้ยแล้วดู จังหวะมันชิงจังหวะผมโอ้โห เยอะโคตร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อน อะไรหืมหืม แหมจะมาฉกเรา ได้ละตัวนี้อือหือเกือบโดน นี่ไง อุ้ยอุ้ยโอ้โหปะทะปะทะเดือด เอาสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ อย่างนี้เหนื่อยแน่
No more of that.
มาเนี่ยอือหือ อือหือ ขาดจังหวะโอ้ยเยอะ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  แม่งเลย นี่ไง อะไรครับ อืม อืม อืมเรียบร้อย เอาสิ ยืนเฉยใช่ไหมเพื่อน มานี่เลย จับปาดเขาให้ เรียบร้อยโคตรโหด ชิบ เคีย ไม่จบอีกเหรอ มานี่เลย นี่ไง หน้าแหกเลย เก็บข้างบนนี้ครับผม โอ้ได้ยามากระแปกหนึ่ง ผมเจอบ้านแดงแล้วเพื่อนๆแต่ด้านหน้าเรามีโบลเดอร์ด้วยโอ้ยกระจาย มันจะพอมีวิธีเล่นอยู่นะ โอเคมา เรามีระเบิดสามลูกแล้วผม
What a wonderful smell we discover.
อาจจะ ยากนิดหน่อย เอ้าแล้วผมก็แทกทำไมวะเนี่ยปิดประตู
Be any louder?
หลังโอ้ย แม่งเลย ทิ้งไป หนึ่งสองลบลบลบอุ้ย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  อุ้ย
That sure left a mark.
อุ้ย เอ้ยเฮ้ยลบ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 โอ้โหเยอะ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  หมดกัน ของที่เรามี ลงไป โอ้ย ลบไปอืม ลบไป
Time to reload.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างข้าง กระแทกออกเลย อยู่ไม่ได้ครับปืนนี้เรามีกระสุนกำกัดด้วย โอ้โหกระสุนเราก็กำกัดซะเหลือเกินนะ โอเค ลบไป รอมันออกมาด้านนอกนะฮะ เราจะเข้าด้านข้าง สวยงามมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งเอ้ยไม่ได้ไม่ต้องการทำอย่างนี้เลย เอ้า
Reloading.
หมดละตุน กิ้งหลบ สองนัดสุดท้าย อุ้ยอุ้ยหลังมายังไงวะ
Time to reload.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ reload อ่ะ โอ้โห reload ยังไม่ครบ
Let's make this mag count, kiddos.
เรียบร้อย reload ครบแล้ว โอเค
And I'm out.
ปัดปัด ลงไปกิ้งหลบ โอ้ย งานอุ้ยหลังมันยังไงวะ แม่งเอ้ยเข้าไปอุ้ยไม่ได้โอ้ยเจ็บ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 อย่างนี้เจ็บแน่ ยังไม่เคลียร์ ต้องล่อมาด้านนอกว่ะไม่ใช่ มาเดี๋ยวเราวิ่งข้ามไปค่ายก่อนดีกว่า ไปรับมือตรงนี้ก่อน
Better be careful. Catching the plague would really cramp my style.
ล่อออก ด้านข้าง ล่อออกมาที่ค่ายนี้ ค่ายนี้ต้องมีของ แน่ๆ
Scavengers can't be choosers, I guess.
ในตัวเรามีของไหมมีปืนอยู่นะเฮ้ยปืนเราใช้ได้อยู่
No place to put that.
โอ้ย มีปืนไหมตรงนี้ มีอยู่
Well,
มีแต่กระสุนอือหือ
not much.
นี่ไงนี่ไง เป็นปืนพกโอเค ขนาดพอดีมือ ตรงนี้ไม่มีของอะไร
Nada.
มีมีแค่ตรงนี้นะ
On to the next.
มานี่ นี่ไง สวยเก็บมาให้หมด เดี๋ยวเราต้องวิ่งกลับไป เที่ยวโพสักนิดนึงนะ ไม่ใช่วิ่งกลับวิ่งกลับไปที่รถเออ เอาของไปเก็บนะครับผม แล้วก็วิ่งกลับไป ไม่ต้องไม่ต้องลุยได้เลยตอนนี้ทำ โอเคกระนำกระนำกระ นำ
And I'm out.
หมดหมดหมดออกออก ได้อยู่ได้อยู่ ไป กลับไปที่เดิม ใช้สูตรเนี้ยในการวิ่งไปวิ่งมา <laughs> แหมล่อซอมบี้ดีมาก เดี๋ยวเราไปเก็บเอากระสุนก่อนดีกว่า นี่ ตอนนี้ของเราโอ้ไม่มีไม่มีของที่เราต้องใช้นะ อ่ะเปลี่ยนปืนก่อน เราเข้าไปลุยได้เลยนะจริงๆแต่ว่าเราต้องใช้วิธีการ ล่อทีละตัวก่อน มาเนี่ย รวบทีละตัวสวย เข้าไปตบด้านในเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว ย่องไปดีกว่า เราต้องใช้วิธีที่ปลอดภัยที่สุด เอ้าเฮ้ยติดอะไรอ่ะ เข้าไม่ได้เฉย โอเควิธีนี้แหละ
Yeah, it worked.
อืม อืม อืมแตกไหมหลัง อืมโอเคเร็ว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 เคลียร์ หลัง อือเออ
Well,
โอเคแตก
fucking tough.
จังหวะนี้แหละรีบออกก่อน รีบออกก่อน อึ๊บมีเปโลไหม ไม่น่าจะมีนะ เดี๋ยวล่อออกมาด้านนอก มันออกมาไหม ได้อยู่มั้ง มันไม่เห็นเรานะ มันเห็นไหมวะ มันไม่ได้ยินเสียงเราเฮ้ย โอเค หวังว่าจะเนียนอยู่นะ สวย
Now that's heavy.
ลูกซอง
Yeah, no, that's not a thing.
ของเต็ม ได้แค่นี้วะของเราเต็ม มารวบด้านหน้าเลย สวย ออกด้านข้างตรงนี้ เก็บของไป ได้อยู่นะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ก็แย่แล้ว มันได้ยินเสียง <laughs> มีเดินตามด้วยนะ เดินตามทำไม ยังไงครับยังไงครับ หลังเข้าเหรอ
No place to put that.
ของเต็มอีกโอ้โหชีวิต จะซื้อโพนี่เป็นของเราได้ไงวะเนี่ย มานี่เลยเพื่อน นี่ไง อีกตัวหนึ่งเหรอนี่ไง ปาด เรามีช่องว่างไหม มีช่องว่างอยู่หนึ่งช่องนะผมตอนนี้ มานี่เลยอุ้ยโอ้โหมันรีโดนอีกเหรอ ทีนี้ก็แฉกเป็นของเราเลยครับผมตรงนี้
All right, folks.
เรียบร้อยเก็บ ของไปให้หมด
The outpost is up and running.
เก็บปืนนี้ไปด้วย เพราะว่า มันต้องมันต้องเก็บนะเพราะว่าของมันไม่มีแล้วนะฮะตอนนี้ เราต้องใช้ของอื่นแล้ว ต้องใช้ เอ เค เก็บเสียงแล้วก็กระสุนนี้แทน
Let's make this mag count, kiddos.
มาเก็บของเลย เยี่ยมมีคนต้องการยาด้วยนะ ใครวะ มีอาหารแจ่มเลย หลังรถ โอ้ของจะเต็มแล้วหลังรถ มาเอามานี่ เดี๋ยวเราต้องไปส่งนะ อ่ะขึ้นรถเลย ไปส่งตรงไหนวะเนี่ย มีคนต้องการยาก็คือ คนนี้เนาะ โอเค มา เควสใกล้แค่ไหนเนี่ย โอ้ไม่ไกลครับผม ไอ้บ้านหลังนี้อีกแล้วนะฮะโอ้โหบ้านหลังนี้มันมันต้องการของเยอะบ่อยมากนะ โอ้โห เฮ้ยไม่ใช่บ้านหลังนี้ว่ะเปลี่ยนหลังแล้วมั้ง โอ้โหโบรเดอร์ ไปเลยเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเอาของไปส่งให้ไวเลย อ่ะ
I knew you'd agree.
เอาเมดอยู่หลังรถอีกอือหือชีวิต เดี๋ยวแป๊บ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  เอาน้ำมันมาเก็บเม็ดไปโอเค ลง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  แม่งเอ้ยมานี่เลย โบลเดอร์อีกสามตัวด้านหน้าเรา เอาละเอาของไปให้มัน ลุลุลุมันจะกระแทกประตูแล้วจะระเบิดแล้ว มันมาแล้ว โอ้โห
I thought I smelled.
ไปยืนตรงนั้นเพื่อ ออกมาดิเฮ้ย เอาออกมาดิ ตายตาย ดูความโง่ของมันนะมันไม่ใช่ความโง่ของใครเลยนะ <laughs> ความโง่ของ เอ็น พี ซี ดู ดูความโง่ของมันนะฮะ เอาเอา
I'm just getting worse.
เพื่อ
I need help right away.
เพื่ออะไรเนี่ย เอา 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 อะไรของมันวะเนี่ย เอาไปเลย
I'm glad you could help.
จบ
Okay.
เอายา วิ่งมากระเป๋ามา
Have a good day then.
เผื่อต้อนรับคนใหม่
Always glad to see you.
อืม เราไม่มี ตังค์จ้างเขานะตอนนี้
So, what do we got today? Of course.
เขามีของให้เราอยู่แต่เราต้องซื้อเราไม่ซื้อนะฮะตอนนี้ ไปเดี๋ยวเราไปลุย quest อีก quest หนึ่งนะฮะ ก็คือตรงนี้นะครับ ไปครับ ผม
All right, hold on. I'm on my way.
เพื่อนๆดูไว้นะฮะใครที่คิดจะมาทาง <laughs> ทางเดียวกับผมนะถ้ามาตอนกลางคืนนี่คือแบบ หาทางขึ้นยากมาก จริง มันต้องหาทางดีๆขึ้นเนี่ย มันงั้นขึ้นไม่ได้นะฮะตรงนี้ ดูครับ แล้วจะขึ้นทางไหนครับเนี่ย เราต้องหาทางดีๆขึ้นไป ทางนี้น่าจะได้อยู่มั้ง ไปขึ้นไปลองดู เฉียงเฉียงไปนะ อุ้ยอย่าเพิ่งลื่นอย่าเพิ่งลื่น เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าค่อยๆขึ้นไปเออได้อยู่ได้อยู่อือหือ โคตรจะลำบากเฮ้ยตรงนั้นมันน่าจะมีบ้านแดงอยู่ฝั่งเนี้ย แน่นอน ปั๊มด้านหน้าไม่มีนะผม น่าจะอยู่ด้านหลังหลังใน หลังนี้บ้านแดงไหมไม่ใช่นะครับผม ไปเดี๋ยวเราเข้าไปจอด ในนี้เลย น่าจะมีอะไรให้ช่วยเหลืออีกแล้วในบ้านหลังนี้ปิดประตู โกดังใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้มีกล่องซ่อมรถด้วย เอ้า ไปกระทืบซอมบี้เฉยเลยคนเราก็แปลกนะ
How about I not get sick and die out here?
งั้นให้มันกระทืบไปก่อนแล้วกันหาของก่อน ได้เหล็กอีกแล้วเหล็กโคตรเยอะ โอเค
That's a lot of stuff.
ตรงนั้นจะมีที่ดึง มีอีก ไหม
Let's hit the road. We're done here.
ได้มอสมานะ เดี๋ยวก่อนไปเราจุดประทัดสักอันหนึ่งนะฮะแจ่มๆเลย ไหนมีอะไรให้คุย เอ้าแม่งเอ้ย มาเนี่ย อืม เคลียร์ไหม
We're mechanics.
อ้าว
I'm teaching our newbie the ropes.
ให้ทำ อะไร
Well, I'm trying to at least.
จุดประทัดปึ๊บ มันมันละงานนี้ ให้เราพาไปไหนก็ไม่รู้นะ มาขึ้นรถมา
So you're like a car mechanic or something?
Yeah, that's right.
มาได้เพื่อนขึ้นมา
Just want to set up shop and get some of the busted cars around here working again.
อ๋อไปที่รถนะฮะสามร้อยกว่าเมตรไม่ไกล
Gotta do something, right?
ยังถือว่าสบายๆ อยู่
I hear you.
มันจะมีบ้านแดงอยู่ด้านด้านในนี้อีกหลังนึงผมเท่าที่ผมจำได้นะ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้นี่ไงจริงด้วย
Having a plague heart move in must really fuck up property value.
โอเค ปึ๊บ เอาละเดี๋ยวเข้าไป mark แป๊บมันหลังสองหลังวะหลังเดียวเนาะ ตรงนี้อันตรายมากนะเพื่อนๆต้องระมัดระวังให้ดี พื้นที่เนี้ยผมบอกเลย ผมอุ้ยอุ้ยเกือบเหยียบโบรเดอร์เกือบไป หมายตรงนี้นะ อ้าวโอเค บ้านโจรป่าวะเนี่ย ไม่ใช่เนาะ บ้านโจรปะเนี่ยบ้านโจร แย่แล้วครับผม
Oh man, my truck is trapped.
แย่แล้ว ผมเจอกันเจอกระโจร
Still there.
โอเคล้มหนึ่ง
Okay, now I'm definitely gonna.
โอเคล้มสองตายหนึ่ง
I need a break.
ลงไป ลง ไป
Now, unless you're trying to see some bullets,
อึบอึบ โอเค ตาย ไปเข้าไปลุยอีกตัวหนึ่ง ไม่มียาวิ่งเอาวะ เอาวะ
There goes my last shot.
โอเค เพื่อนกระทืบมันเลย ลุมกระทืบลุมยำลุมยำลุมสกรรม <laughs> ไม่ตายก็แย่แล้วครับผมเจอขนาดนี้
Damn, man, we got company.
เรียบร้อย ถึงกับโบกมือบ๊ายบายกันเลยทีเดียวนะ เอาดิซอมบี้อะไรก็ไม่เว้นตอนนี้ <laughs> โคตรจะโหด เขามีมีดแล้วก็ปืนโอเคไม่เอาดีกว่า ให้มาหาน็อตนี้เหรอเนี่ย อ่ะเอามา
Hey, I found it.
แถมยังมี รถให้ด้วยนะ
Oh, that's awesome.
ตรงนี้ อ้าวแล้วใครเป็นซอมบี้ตรงไหนวะเนี่ยแล้วไปไหนแล้ว
Yeah, could be worse.
เก็บน็อตก่อนครับ น่าจะน่าจะโดนเพื่อนทุบไปแล้วเมื่อกี้นี้ได้ยินเสียงอยู่ อ่าเดี๋ยวเก็บของก่อน เอ้า โอเคไปครับ มาเนี่ย โอเค ต้องกลับไปนะ ซ่อมรถแป๊บ อีกคนนึงหายไปอ่ะ
Not exactly what I wanted, but it'll do.
ไม่รู้ไป ไหนนะ เขามีปืนด้วย หายไปทั้งนั้น โอเค เอาของไปขายก่อน วันนี้เพื่อน ขายของไม่ได้อีกตรงนี้ หายไปเลยครับ โอ้โห เซ็งเลย ของเขามีของอยู่นะ ไม่รู้ว่าเป็นศพตรงไหนนะ ไม่อยู่แล้วครับ ทางที่ดีที่สุดคือทางตรง เราจะตรงไป อืออือหือ อือหือ ไอหลังรถมันก็ เหนียวแน่นซะเหลือเกินนะ ดูดิ ไม่ร่วงด้วย โอ้โห แน่นอนจริง เอา ตั้งจะขึ้นทางไหนวะเนี่ย ยังคิดไม่ออกเลยเนี่ย เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนครับ มันมีทางขึ้นอยู่แล้ว โถ เรามีทางลงเราต้องมีทางขึ้นจริงไหม เออ มองไม่เห็นข้างบนอีก โอ้โห แย่เลย ประเด็นคือผมมองไม่เห็นข้างบนไง จะขึ้นยังไงล่ะครับเนี่ย ขึ้นได้ต้องขึ้นได้ ต้องขึ้นได้ เอาว่ะ ขึ้นได้ว่ะ เอามา โอ้ย กิ้งกิ้งกิ้ง เนี่ยใช้รถคันนี้มันดีตรงนี้แหละ กำลังปีมันเยอะ ไปครับผม เควสอยู่ตรงนี้นะ อ้าว ถึงแล้ว Let's go จอดหน้าบ้านเลย อืม ลงมาเพื่อน เอาไปเลย สี่สิบห้าตัว เย่ เป็นพันธมิตรอย่าพึ่ง
You got something for me?
เอาขวดไปด้วย ระเบิดไฟมา ขอซื้อต่อ โอเค คันนี้แหละ เฮ้ย เราต้องซื้อน้ำมันไว้สักถังไหม เออ ขอซื้อต่อน้ำมันมันดีกว่านะผม ไม่ได้เลย มันวิ่งไปไหนวะ
Take a load off.
ขอซื้อน้ำมันต่อหน่อย
Let's make a deal.
Sounds like a plan.
เออ เดี๋ยวเจอกันนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะผม เพราะสำหรับวันนี้ก็สนุกนะฮะเต็มที่เลยนะผม เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ <laughs> หากลับก็กลับทางลัดเนี่ยแหละ